อัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุริฮามามุ
และดิฉันนางสาวสุริรัตน์หัดเหมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมการทำขนมตือปงปีตอค่ะ ที่อำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีนะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ
รู้จักสิคะ ก็ตะปงปีตอนี้นะคะ เป็นขนมพื้นบ้านของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรา ซึ่งจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือการนำเอาใบตองนี่นะคะ มาเย็บเป็นกระทง เพื่อเป็นภาชนะใส่ขนมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากกลุ่มแม่บ้านบ้านละเวงอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีนะคะ มาสาธิตการทำขนมตือปงปีตอกัน
ระยะทางจากยะลาถึงอำเภอไม้แก่น ตำบลดอนทราย จังหวัดปัตตานี ใช้เวลาเดินทางเพียง 1 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นเองค่ะ
และขณะนี้นะคะ พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งนะคะของกลุ่มแม่บ้านบ้านเราเองค่ะ
ในวันนี้นะคะ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการทำตะปงปีตอนะคะ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะคะ เราไปชมวิธีการทำด้านในกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำตือปงปีตอนะคะ มีดังนี้ 1. แป้งข้าวเจ้า 2. น้ำใบเตย 3. น้ำตาลทราย 4. เกลือ 5. หัวกะทิ 6. ใบตองที่เย็บเป็นกระทง และ 7. น้ำปูนค่ะ ก่อนที่จะทำขนมตือปงปีตอนะคะ เราก็ต้องมาทำภาชนะใส่ขนมกันก่อนค่ะ โดยการทำใบตองให้เป็นกระทงนะคะ มีขั้นตอนดังนี้
Ya, kita nak buat ni deh, kita cari daun pisang, kita mari deh, kita soyak keping baik ni nah. Ni. Daun pisang tu kalau kita mula-mula cari, kita kena jemur dulu deh, ya rapuh. Kita buat ke dia rapuh. Kita jemur dulu lah biar lembut deh. Kita soyak, kita gunting, sapu-sapu lah, tak cuma. Ni, kita mai buat lah, buat tangan ni.
เมื่อทำกระทงที่ใช้ใส่ขนมตือปงปีตอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทราบขั้นตอนการทำขนมตือปงปีตอกันค่ะ คือนำแป้งข้าวเจ้ามาผสมกับน้ำใบเตย พร้อมกับใส่น้ำปูนเพียงเล็กน้อย จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำกระทุงที่เตรียมไว้ใส่ในหม้อนึ่งวางให้เรียงชิดติดกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในกระทงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นนำส่วนผสมของขนมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทงให้เรียบร้อย แล้วนำไปนึ่งประมาณ 15 นาที ระหว่างที่รอเราก็มาเตรียมหัวกะทิกันค่ะ เพื่อให้ได้หัวกะทิที่อร่อย เราควรนำแป้งข้าวเจ้ามาผสมกับหัวกะทิ แล้วใส่เกลือลงไปพร้อมด้วยน้ำตาลทรายอีกครึ่งกิโลกรัมค่ะ 15 นาทีผ่านไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ขนมที่ใกล้จะสุกแล้ว ให้ตักหัวกะทิที่เตรียมไว้ใส่ลงบนหน้าขนมค่ะ แล้วนำไปนึ่งต่อประมาณ 5 นาทีค่ะ ยกขนมพักไว้ให้เย็น แล้วนำมารับประทานได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆ วิธีการทำตือปงปีตอไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองกลับไปทำกันบ้างดูนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าอร่อยค่ะ